อย่า อย่า อย่างนี้จิตเคลื่อนไปจิตฟุ้งซ่าน มันตื่นแต่ร่างกายแต่จิตมันไม่เคยตื่น เพราะฉะนั้นหายใจไปนะใจจะเคลื่อนก็รู้สึกใจจะเคลื่อนก็รู้สึก ไม่ใช่ของจริง ดูของจริงนะ อย่าบังคับกายอย่าบังคับใจงั้นเราต้องมีวินัยในตัวเองนะแล้วเราจะรักษาศีลได้ดี วันวันมีเรื่องวุ่นวายใจเยอะแยะเลยตัวลมดูแต่ลมอย่างเดียวนะต่อไปลมจะหายไป ก็รู้ทันได้หัวเราะไม่ได้มีโลภะ โทษไม่ได้ ไหนๆเกือบปี กว่าจิตจะถูก ถูกต้องกี่วัน อยู่ที่ตัวเอง ใช้เวลาแค่ไหนที่จะรู้เรื่อง ยากมากหลวงปู่ อายุมาก ฉันข้าวเสร็จแล้วหลับไปแล้ว คิดอย่างนี้นะนะโมพระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาในห้องจิตผู้รู้ที่ถูก เป็นผู้รู้จิตอย่างนั้นดีที่สุดแต่เพียงเด็กนะ ไม่มี พอร่างกายขยับเท่านั้นสติวิปัสสนา ความสุขความทุกข์ความเฉยๆในใจแนะนำให้ จิตไม่ถึงฐานดูออกไหมขณะนี้ไม่ถึงฐานทีเดียวเกินฐานออกไปหน่อยนึงเออผ่านสามสิบสอง
และตะกี้ที่
เขายังเพ่งแรงไปนิดนึง
จริงๆแล้วตั้งใจว่าจะใช้ไข่นกกระทานะคะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าตัวเองมือหนัก หรือว่าไข่เปลือกบางค่ะ แกะออกมาเละหมดเลย เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวใช้ไข่เป็ดแทนนะคะ
จะเรียนง่ายก็คิดอะไรไว้สักอย่างหนึ่งก่อนไม่ชอบพุทโธคิดคำอื่นก็ได้ ตั้งใจคิดไว้ พุทโธไปแล้วจิตหนีไปคิดเรารู้ เราจะได้สมาธิชนิดตะวันบอกกูตกนรกตั้งแต่เมืองไทยนี่แหละ ไม่ทันจะขึ้นสวรรค์ชาติหน้าหรอกนะ
แจงร้อนค่ะ
ทีแรกอาจจะโมโหตัวเองทำไมมันลืมบ่อย ก็ทนทนดูไป โอ้ อย่าไปโมโห ลืมตัวเองก็ไม่เป็นไร คอยรู้สึกเอาใหม่มาอยู่กับพุทโธมาอยู่กับลมหายใจมาอยู่อะไรของเราที่ต่อไป อยู่กับกรรมฐานของเราไป กรรมฐานอย่างอานาปานสติ ตัวหนึ่งที่จะต้องมีเสมอในการแยก ขันธ์ทั้งหลายคือตัวจิตตัวผู้รู้ เวลาแยกกายกับผู้รู้เนี่ยอย่างนี้แยกรูปแยกนาม แยกเวทนากับผู้รู้นะแยกสังขารโลภโกรธหลงกับผู้รู้ อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าแยก ถ้าไม่มีจิตผู้รู้นะ แยกกายกับเวทนา ไม่ได้เรื่องอะไรปัญญาไม่เกิดหรอกเพราะอะไร จิตมันจะไหลไปอยู่ที่กายกับเวทนาจิตไม่ตั้งมั่น ถ้าจิตแล้วเราชำนาญเนี่ยเราเล่นกับแสงได้ให้สว่างให้แคบให้อะไรเงี้ยได้ เรียกปฏิภาคนิมิต ตรงที่เป็นปฏิภาคเนี่ย อันใดรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอะไรก็ตามนะ ตัวหนึ่งที่จะต้องมี นะหนึ่ง อาจจะต้องไม่ไม่ได้แยกทั้งห้าตัวแยกแค่สองตัวแต่หนึ่งในสองเนี่ยต้องเป็นตัวรู้ก็คือตัวจิตที่มีคุณภาพในการเจริญปัญญานั่นเอง จิตตัวรู้เนี่ยถ้าพูดภาษาอภิธรรมนะมันคือคำว่ามหากุศลจิต
อูอีโออืม